ใครอยากนอนสบายๆแบบนี้วันนี้แอมจะบอกเลยค่ะว่าการพับเบาะใน xpander รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งทำยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะวิธีการพับเบาะแถวที่สองทำแบบนี้ค่ะดันตัวนี้มาด้านหน้าแบบนี้จึ๊กแล้วเราก็ดันเบาะลงมาได้เลยแล้วเราก็กดทีนึงจึ๊กนี่ได้แล้วแถวที่สองนะคะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย พับเขาให้ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองไปดูแถวสามกันค่ะว่าพับยังไง ขั้นตอนที่สองวิธีการพับเบาะแถวที่สามทำแบบนี้มาดูตรงนี้เลยค่ะมันมีเชือกอยู่ตรงนี้ดึงมันขึ้นมาดันมันลงไป ฟ้าบเขาให้เรียบร้อยทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งสองแถวเลยค่ะ ง่ายมากๆแค่นี้ค่ะเราก็จะสามารถปูที่นอนแล้วก็นอนกลิ้งได้เลย เพียงแค่นี้เท่านั้นนะคะเราก็จะสามารถนอนได้สบายๆกับ xpander รุ่นนี้ได้แล้ว
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.